สวัสดีครับผมนะฮะก็พบกับยุทธอีกครั้งนะฮะในช่องหงแดง Channel นะครับผมนะฮะก็ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผ่านไปแล้วนะครับเมื่อคืนนะฮะสำหรับศึกแดงเดือดนะฮะดาร์บี้แมตช์นะครับ แมนยูกับลิเวอร์พูลนะฮะก็แบ่งแต้มกันไปนะฮะโอ้โหเสมอกันอย่างสุดมันนะฮะจริงๆเนี่ยเกือบหลับคาบ้านด้วยนะครับหงแดงนะฮะคือในเกมนะครับบุกทางเทรนต์อย่างเดียวนะฮะในสื่อรายงานของข่าวอังกฤษนะฮะที่มีการสัมภาษณ์นะฮะอาร์เน่สล็อตนะฮะจริงๆมันไม่เกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักเตะนะของเทรนต์เลยนะที่มีข่าวเกี่ยวกับการจะย้ายทีมไปเรอัลมาดริดอันนั้นไม่ใช่นะฮะแต่เมื่อคืนถ้าเท่าที่เห็นกันนะครับ บุกไปทางเทรนต์อย่างเดียวเนี่ยแล้วเจาะรั่วตรงนั้นได้เนี่ยนะครับก็ต้องดูว่า มันจะมีอยู่สองตัวนะครับของแมนยูนะบรูโน่กับไอดาโลนี่แหละ ตัวหลักของโปรตุเกสด้วยกันเนี่ยแล้วมันเล่นมันเข้ากันอะแล้วมันบุกไปทางนั้นอย่างเดียวแล้วเทนเนี่ยมันเจอแบบนี้เนี่ยบางทีมันก็รับยากนะมันก็รับไม่ไหวนะมันเป็นบางวันนะฮะนักเตะเป็นบางวันนะครับโอ้โหแล้วได้ประตูเร็วด้วยนะฮะมาร์ติเนสซัดเต็มข้อเลยครับ โอ้โหสุดๆอะเมื่อคืนจริงๆผมคิดว่ามันจะยาวนะฮะแบบคิดว่ามันจะกลับมาไม่ได้ด้วยนะฮะโอ้โหบรูโน่ส่งทะลุช่องไปนี่มาร์ติเนสซัดเต็มกราฟเลยนะครับถือว่าเล่นดีนะครับเมื่อคืนนี้แมนยูเล่นดีมากๆนะครับโหคือ ผมคิดในใจนะ มันต้องมาดีกับหงด้วยว่า ไอ้ที่ผ่านมาสามนัดรวดเนี่ยในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้เรียบนะฮะว่าแล้วเชียว <laughs> ว่าแล้วเชียวนะฮะก็ยังดีนะฮะที่ตามตีเสมอนะฮะด้วยกักโปอีกแล้วครับก็ล็อกเข้าทางกลับขวานะครับก็ล็อกเข้ามานี่ก็ซัดเต็มข้อเหมือนกันนะฮะ คือได้ประตูสวยทั้งคู่นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยมาร์ติเนสกับกักโปนะฮะสวยทั้งคู่ นะฮะแล้วก็มาอีกครึ่งหลังนะครับเอาแล้วนะฮะ ผมคิดว่านะ มันน่าจะหยุดอยู่แค่นั้นด้วยนะฮะได้จุดโทษนะครับก็ซาร่าก็ซัดไปไม่เหลือแต่อีกนิดเดียวนะฮะโอนาน่าก็จะปัดได้อยู่แล้วโอ้โหเมื่อคืนนี้โคตรมันเลยแต่ผมชมผมอยู่ชมอยู่คนหนึ่งเลยโอนาน่าโหแล้วเซฟดีจัดแล้วมันมันมันเหนียวอะไรกับคืนนี้ด้วยโอ้โหเหนียวเหลือเกินนะครับมงแล้วมงอีกนะฟานไดก็มงจ่อๆนะฮะไปตรงตัวหมดเลยนะครับแม็กลิสเตอร์ยิงไปตั้งแต่ลูกแรกแล้วอะติดตัวอีกติดไปหมดโอ้โหซัดแล้วซัดอีก โหเหนียวมากนะครับนี่ถ้าไม่โดนจุดโทษก็คงยิงมันไม่เข้าอ่ะโอ้โห คิดว่ามันจะจบเกมอยู่แค่นั้นนะครับ นะแมนยูก็มาตามตีเสมอได้นะโอ้โหก็ ฮามัดอีกแล้วนะครับฮามัดอีกแล้วนะฮะแล้วก็เจาะทะลุไปทางเทนอีกแล้วนะฮะแล้วก็เปิดเข้ามาฮามัดยิงแบบเหมือนไม่เต็มเท้านะฮะแต่ก็ยังเข้านะครับโอ้โหด้วยวิถีของบอลนะฮะ เหมือนโอ้โหเหมือนแบบมันมองไม่เห็นนะเหมือนโกมันไม่เห็นนะพี่หมีอ่ะนะครับนิดเดียวนะฮะลอดแขนเข้าไปก็จบไปด้วยการเสมอสองประตูต่อสองนะฮะก็แบ่งแต้มกันไปกูว่าแล้วบิ๊กแมตช์เป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับแต่จริงๆเกือบหลับคาบ้านด้วย นะฮะซักเซ่ส่งเข้ามาเนี่ยส่งเข้ากลางมาแต่บอลมันกระดอนนิดๆไง เกือบไปแล้วเกือบตุยนะฮะแม็กไวนะนี่ถ้าเป็นตัวอื่นนะจะเหลือนะถ้าเป็นบูโน่ล่ะเป็นกานาโชอ่ะเออถ้าเป็นตัวอื่นนะเป็นโอ้โหไม่อยากจะ ไม่อยากจะมองเห็นภาพเลยนะครับเมื่อคืนตูมขึ้นไปนู่นโอ้โหหัวใจแทบหล่นนะฮะอ่ะเสมอกันไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะห้านัดต่อไปนะฮะของแมนยูเลยนะฮะลิเวอร์พูลผมไม่มองนะฮะผมมองที่แมนยูนะครับ เขาเริ่มผลงานก็เออ เริ่มผลงานแบบว่าดีนะครับนะอามูริมก็อืม ใจน่าจะอืมมีความเชื่อมั่นขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามาเสมอกับลิเวอร์พูลได้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่กำลังใจดีขึ้นมานะครับแล้วตอนเนี้ยก็ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะฮะเสมอได้แต้มหนึ่งแต่ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะฮะอยู่ที่อันดับสิบสามนะครับนะก็ยังดี อ่ะสำหรับห้านัดต่อไปนะฮะของแมนยูนะครับห้านัดต่อไปนะอ่านี่ผมเอาคร่าวๆให้ก่อนเลยนะฮะวันที่สิบเจ็ดนะครับแมนยูจะเปิดบ้านนะฮะรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะทีมบ๊วยเลยนะ ผมมองไปที่สามแต้มนะครับอ่านัดที่สองต่อไปนะครับวันที่สิบเก้านะฮะโอ้โหนี่แข่งแบบทะลุทะลวงเลยนะสิบเจ็ดแล้วมาสิบเก้านะฮะนักเตะก็ต้องฟิตกันหน่อยฮะต้องมีการแบ่งกันมั่งอะ แมนยูเปิดบ้านพบไบรตันนะครับ ผีเข้าผีออกนะไบรตันนี่เป็นทีมที่ เขาเรียกว่าไงอะทีมเรียกกองเชียร์นะครับบุกอย่างเดียวนะครับตั้งรับไม่ค่อยมีนะครับก็ผมว่าแมนยูนะครับผมว่าแมนยูเนี่ยน่าจะเก็บแต้มได้นะฮะไม่ชนะก็เสมอแต่มีแต้มนะครับอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็อันนี้ก็ยังได้พักนะแต่ว่าในเกมถ้วยแมนยูไม่ได้พักนะครับก็ยังแข่งอยู่นะ ไปเยือนฟูแล่มนะครับ โอ้โหผมมองแล้วเนี่ยฟูแล่มตอนนี้ก็ก็แน่นอยู่นะนะครับ แต่แมนยูก็ผมว่ามองมองแล้วไม่ไม่น่าแพ้นะน่าจะมีแต้มกลับนะครับ อ่ะนัดที่สี่ต่อไปนะฮะ โน่นไปเดือนกุมภาเลยนะฮะวันที่สองเดือนสองนะครับแมนยูนะครับเปิดบ้านนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะผมมองไปที่สามแต้มนะครับนะฮะ วันที่สิบหกนะครับนี่ก็ข้ามเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ ไปเยือนสเปอร์นะครับอ่าอันนี้ก็เสียวๆอยู่นะฮะ อืม อาจจะ เฉียดสูสีอะนะครับถ้าไม่ไม่ถ้าไม่บุกแบบลุยๆอะนะนะครับถ้าไม่บุกแต่ไม่บุกก็ไม่ได้นะครับเพราะสเปอร์นี่ก็บ้าทะลุทะลวงเหมือนกันนะฮะแต่สเปอร์ก็ยังทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ แพ้นิวคาสเซิลมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะนะครับสเปอร์อาจจะดีขึ้นมาก็ได้นะฮะห้าแต้มนะครับนัดต่อไปของแมนยูนะครับผมมองไปที่สิบแต้มแล้วกันนะครับนะมองไปที่สิบแต้มนะจากสิบห้าแต้มนะครับผมมองไปที่สิบแต้มไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าขี้หมูขี้หมาเก้าแต้มไป นะครับถ้าจะเก็บแต้มนะแต่ว่าเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าไม่เก็บกับเซาท์แฮมป์ตันผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วนะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โหแมนยูเมื่อคืนผมยอมเลยนะนะเขาเขาสู้ดีจริงๆนะครับเขาเขามาดีอ่ะนะครับไม่ไม่สนอะไรอ่ะนี่มันคือศักดิ์ศรีนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่ <laughs> แต่เมื่อก่อนนี่ทำไมถึงโดนเยอะนะแต่เนี่ยกลับมาครั้งเนี้ยนะอามูริมนะครับก็ถือว่าเอาเอาศักดิ์ศรีมาสู้ด้วยแล้วโอนาน่าแม่งโคตรแน่นเลยนะครับแน่นมากนะฮะแล้วเมื่อคืนนะครับก็ผู้เล่นนะครับที่ เรียกว่าได้แบบเอ่อแบบเพย์แบบอย่างดีนะ ผู้เล่นน่าจะเป็นฮามัดครับ นะเมื่อคืนเมื่อคืนได้รางวัลนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันฮะข่าวข่าววันนี้ก็ นะแมนยูเลยแล้วกันนะ ให้เขาเลยเมื่อคืนนี่สุดยอดจริงๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฮะในช่องหงแดง Channel ด้วยนะครับผมนะถ้ามีข่าวข่าวอะไรมาบอกหรือมาพูดคุยกันเนี่ยนะจะมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ